สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนนะครับในช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน การออกแบบปกรายงานนะครับ ให้สวยงามแบบมืออาชีพนะครับ ง่ายๆ ใครก็ทำได้นะครับด้วย Photoshop นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าการออกแบบปกให้สวยงามขนาดนี้เนี่ยทำยากจริงไหมนะครับ สรุปไม่ยากเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีไฟล์ตัวอย่างให้เพื่อนนำไปแก้ตามที่ผมสอนไว้ด้วยนะครับ ก็จะแก้ได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็จะสอนตั้งแต่การ เปลี่ยนโลโก้นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนรูปภาพและการเปลี่ยนตัวอักษร นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมก็จะลองเปลี่ยนโลโก้ก่อนนะครับ กรณีที่ ผู้ใช้นะครับ เอาไปทำไม่ใช่องค์กรเดียวกันกับผมนะครับ ผมเป็นอาชีวะใช่ไหมครับ ถ้าต้องการเป็นสวทล่ะทำยังไงนะครับ ผมก็จะไป โหลดไฟล์นะครับ สวทนะครับ นี่ครับ ที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ในกรณีนะครับ ไฟล์นี้ยังไม่ได้เป็นพื้นหลังแบบโปร่งใสแบบ PNG นะครับ วิธีการทำโลโก้ให้เป็น พื้นหลังแบบโปร่งใสทำยังไงนะครับ ขั้นแรกก็ต้องปลดล็อกไฟล์นะครับก่อนนะครับดับเบิลคลิกแล้วกดโอเคนะครับ เพื่อพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ เลือกนี่ครับ Magic Wand Tool นะครับ เพื่อตัด พื้นหลังออกนะครับ คลิกหนึ่งทีครับ กด delete ครับ ลบออก คลิกครับ delete นะครับ คลิก delete นะครับ เมื่อพื้นหลังเป็นโปร่งใสแล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟนะครับ เป็นไฟล์ PNG นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็เซฟนะครับ หรือ Save As ก็ได้นะครับ ผมตั้งเป็นโลโก้ 2 นะครับ เปลี่ยนนามสกุลเป็น PNG นะครับ เสร็จแล้วกดเซฟครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ไฟล์โปร่งใสมาใช้งานแล้วนะครับ ผมจะลองเรียกมาใช้ใหม่ดูนะครับ กด Open นะครับ นี่ครับโลโก้2นะครับ นี่ครับ แล้วก็ลากมาวางนะครับ ก็ คลิกซ้ายค้างนะครับ ลากมาเลยครับ วางนะครับ ก็สามารถย่อขยายได้นะครับ ก็คลิกที่โลโก้ตัวเก่านะครับ โดยเลือกนะครับ select แล้วก็ลบ delete ออกครับ โลโก้ตัวใหม่เข้าไปแทนนะครับ ก็ย่อให้อยู่ในวงกลมซะหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงาม นะครับ โอเค เท่านี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยน โลโก้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนกรณีการเปลี่ยนตัวอักษรล่ะนะครับ ก็ นี่ครับ เลือกตัว T นะครับ แล้วก็ไปเลือกข้อความที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ตรงไหนก็ได้ครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ เห็นไหมครับ สามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับสำหรับไฟล์นี้ ผู้เรียนก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ของตัวเองได้เลยนะครับนี่ครับ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนได้ทุก ข้อความนะครับสำหรับไฟล์นี้นะครับนี่ครับด้านล่างก็เปลี่ยนได้นะครับ เราคลิกทีนะครับแล้วก็ไปเลือกข้อความที่ต้องการจะเปลี่ยน ประมาณนี้นะครับ โอเคสุดท้ายนะครับ ถ้าผมต้องการเปลี่ยนรูปภาพด้านในล่ะเปลี่ยนยังไงนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับเราก็คลิกนี่ครับช่อง selection ก่อนนะครับแล้วก็คลิกที่รูปภาพนะครับผมจะลองเปลี่ยนภาพใหญ่ภาพนี้ก่อนนะครับ คลิกหนึ่งทีครับ มันก็จะชี้ไปที่รูปภาพนะครับที่เราวางอยู่นะครับ ผมมาอยู่ตรง Object ตรงนี้นะครับต่อไปนะครับผมก็จะ เลือกรูปภาพใหม่มาแทรก ทับรูปภาพเก่านะครับทำยังไงนะครับไปที่ไฟล์นะครับเลือก Open นะครับ ผมเอาไปเลือกนี้แล้วกันครับ แล้วกันนะครับ เป็น IT Club นะครับ เราไปคลิกนะครับเพื่อปลดล็อกนะครับกดโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการย่อนะครับนี่ครับลากมาวางอย่างนี้ฮะ นี่ครับลากมาวางให้ออกมาทางมุมนะครับมันก็จะได้มองเห็น layer นะครับเสร็จแล้วก็คลิกที่ layer ที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ นี่ครับมันก็จะชี้ไปที่จุดนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ลากมาวางเลยครับ นี่ครับคลิกซ้ายค้างนะครับลากมาวางครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ปิดไฟล์เก่าออกนะครับ มันก็จะทับประมาณนี้นะครับขยายสามารถย่อขยายได้นะครับ ต่อไปนะครับเนี่ยคลิกที่ไฟล์ที่เราเลือกมาครับผมเป็น layer 7นะครับที่เลือกมานะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกนี่ครับ Create Clipping นะครับตัวนี้นะครับ Create Clipping Mask นะครับคลิกปุ๊บ นี่ครับมันก็จะเข้าไปอยู่ใน ช่องตัวนี้ ทันทีนะครับเราก็สามารถย่อขยายได้นะครับ จัด ตำแหน่งได้นะครับจะให้มันโชว์ช่วงไหนของรูปภาพนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะฮะ ย่อขยายได้นะครับ นี่ฮะ โอเคเสร็จแล้วก็ Enter ครับ เห็นไหมครับเท่านี้ผมก็สามารถแทรกรูปภาพ มาในฟอร์ม นี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมจะลองแทรกให้ดูอีกสักหนึ่งอย่างนะครับคือ ไฟล์รูปตรงนี้นี่เองนะครับ โอเค คราวนี้ จะลองแทรกให้ดูนะครับมันจะเปลี่ยน รูปภาพส่วนด้านล่างนะครับก็คลิกที่รูปภาพเหมือนเดิมครับเราจะได้รู้ว่า รูปภาพอยู่ที่ส่วนไหนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดไฟล์ที่ต้องการแทรกเข้ามาครับ ขอเป็นไฟล์นี้แล้วกันนะครับ ไฟล์ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวไม่คลิกเพื่อปลดล็อกนะครับ แล้วก็ ดึงมาทางด้าน นี่ครับ มุมนะครับ เพื่อให้มัน แยกเป็น2ไฟล์นะครับ โอเค ต่อไปครับก็คลิกที่ ช่อง layer นะครับ เปลี่ยน layer นี้ใช่ไหมครับผมก็ลากมาวางเลยครับ คลิกซ้ายค้างนะครับ ปึ๊บ วางลงไปนะครับ โอเคมาแล้วก็ปิดไฟล์เก่าออกครับ คราวนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิกขวาที่ layer 8ที่ลากมาใหม่นะครับก็เลือก K Shipping นะครับตรงนี้ครับ ปึ๊บนะครับเรียบร้อยนะครับ รูปภาพผมเข้ามาในวงกลมเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ ผมก็เลือกได้จะเอาหน้าใครโชว์นะครับ นี่ครับ นี่ครับย่อขยายได้นะครับ นี่ครับเรียบร้อย Enter นะครับ นี่ครับเท่านี้เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนนะครับรูปภาพแทรกได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เห็นไหมครับเท่านี้เราก็สามารถตกแต่งนะครับหน้าปกได้อย่างมืออาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับโดยไม่ต้องมีความรู้ ในด้าน Photoshop มากมายนะครับเพียงแค่ มีไฟล์แล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนข้อความเป็นก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแนบไฟล์ไปที่ท้ายคลิปนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสอนวิธีการออกแบบนะครับปกรายงานให้สวยงามแบบมืออาชีพนะครับง่ายๆใครก็ทำได้ด้วย Photoshop นะครับ โอเคครับถ้าถูกใจนะครับก็ช่วยกดติดตามนะครับช่อง BasicCom Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ